ศาสตราที่คมกริบอาจสยบได้เพียงร่างกาย แต่ปัญญาที่บริสุทธิ์จักสยบได้ทั้งหัวใจและศัตรู มโหสถบัณฑิต ปัญญาบารมีที่โลกไม่อาจลืม
สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับเราอีกเช่นเคยจากนิทานชาดกสร้างปัญญา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับมหากาพย์การชิงไหวพริบของมโหสถ ยอดคนผู้ใช้สติปัญญาเหนือชั้น สยบทั้งคำใส่ร้ายและมหาศึกกองทัพนับหมื่น เรื่องราวจะเข้มข้นน่าทึ่งเพียงใด เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
นิทานทศชาติชาดกเรื่อง มโหสถผู้พิชิตปัญญาบารมี ณ นครมิถิลาแคว้นวิเทหะ พระโพธิสัตว์ได้จุติลงมาเป็นบุตรของสิริวัตกะเศรษฐีนามว่ามโหสถ ท่านถือกำเนิดมาพร้อมกับปาฏิหาริย์แห่งการรักษาด้วยแท่งยาวิเศษ สื่อถึงการมาเพื่อระงับทุกข์ภัยให้แก่ปวงประชาในวัยเพียงเจ็ดขวบ มโหสถได้แสดงอัจฉริยภาพทางสถาปัตยกรรมและการปกครอง โดยการออกแบบและการอำนวยการสร้างศาลาอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ ซึ่งมิได้มีเพียงความสวยงาม แต่ยังเปี่ยมด้วยประโยชน์ มีการแบ่งสัดส่วนสำหรับผู้เดินทาง หญิงมีครรภ์ และโรงพยาบาล พร้อมทั้งจัดตั้งสภาตัดสินความยุติธรรม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระเจ้าวิเทหราช ทรงเริ่มสังเกตเห็นประกายแห่งปัญญาของเด็กน้อยผู้นี้ มโหสถต้องเผชิญกับบททดสอบนานับประการเพื่อพิสูจน์ความคู่ควรต่อตำแหน่งราชบัณฑิต คดีความต่างๆถูกส่งมาเพื่อท้าทายสติปัญญา เช่น คดีพิสูจน์มารดา ท่ามกลางกลุ่มคนที่มามุงดูด้วยความสงสัยณศาลาตัดสินความ ปรากฏสตรีสองนางกำลังยื้อแย่งทารกน้อยวัยแบเบาะอย่างรุนแรง นางหนึ่งคือมารดาผู้ให้กำเนิด ที่แววตาเต็มไปด้วยความตระหนกและหวาดกลัว ส่วนอีกนางคือนางยักษินี ที่แปลงกายมาในร่างมนุษย์เพื่อหวังจะเอาทารกไปเป็นอาหาร แววตาของนางวาวโลดด้วยความโกรธาและต้องการเอาชนะ มโหสถบัณฑิตมองเห็นความผิดปกติในดวงตาของสตรีทั้งสอง ท่านจึงไม่ได้ซักถามเพียงคำพูด แต่สั่งให้เจ้าหน้าที่ขีดเส้นตรงลงบนพื้นหนึ่งเส้น แล้ววางทารกไว้ตรงกลาง พร้อมประกาศก้องว่า ในเมื่อเจ้าทั้งสองต่างอ้างว่าเป็นมารดา เช่นนั้นจงพิสูจน์ด้วยกำลัง ใครที่สามารถฉุดดึงทารกผู้นี้ข้ามเส้นไปยังของตนเองได้ก่อน ผู้นั้นคือมารดาที่แท้จริง เมื่อสิ้นสัญญาณ การยื้อแย่งก็เริ่มขึ้น นางยักษ์ในร่างจำแลงออกแรงดึงแขนทารกอย่างแรงด้วยจิตใจที่หยาบกระด้าง หวังเพียงจะชนะตามกติกา ทารกน้อยผู้น่าสงสารร้องไห้เสียงจ้าด้วยความเจ็บปวดจากการถูกดึงรั้ง ทันทีที่เสียงร้องของลูกดังขึ้น มารดาที่แท้จริงกลับชะงัก หัวใจของนางเหมือนถูกกรีดด้วยคมดาบ นางรีบปล่อยมือออกจากตัวลูกทันที พร้อมกับร้องไห้แทบเท้าของมโหสถ ข้าแต่ท่านบัณฑิต ข้าพเจ้ายอมแพ้แล้ว ขอให้นางนำเด็กไปเถิด ขอเพียงให้ลูกของข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่และไม่ต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้ ข้าพเจ้าไม่อาจทนเห็นหยาดเลือดหรือเสียงร้องทุกข์ทรมานของเขาได้อีก มโหสถยิ้มด้วยความเมตตาแล้วสั่งให้ทหารนำทารกคืนสู่อ้อมกอดของสตรีผู้ยอมปล่อยมือ ท่านหันไปถามฝูงชนว่า พวกท่านเห็นหรือไม่ ธรรมดาของมารดาย่อมมีหัวใจที่อ่อนโยนต่อบุตรยิ่งกว่าชีวิตของตนเอง ผิวหนังของลูกเปรียบเสมือนผิวหนังของนาง ความเจ็บของลูกเปรียบเสมือนความตายของนาง สตรีผู้นี้ยอมสูญเสียสิทธิ์เพื่อรักษาชีวิตลูก แต่นางอีกคนกลับดึงรั้งอย่างไม่ใยดีต่อความเจ็บปวด สตรีใจยักษ์ผู้นี้จะเป็นแม่ได้อย่างไร ด้วยบารมีแห่งปัญญา นางยักษ์ถึงกับคืนร่างเดิมด้วยความละอายและเกรงกลัวต่ออำนาจธรรม ก่อนจะถูกทหารจับใส่โซ่ตรวนและนำไปขังคุก แสงสว่างจากปัญญาของมโหสถกลับสร้างเงามืดดำขึ้นในใจของอาจารย์ทั้งสี่ คือเสนากะ ปุกุสะ กามินทะ และเทวินทะ พวกเขาผู้เคยเป็นดั่งเสาหลักของราชสำนัก บัดนี้รู้สึกเหมือนเป็นเพียงกรวดทรายที่ไร้ค่าเมื่อเทียบกับเพชรน้ำเอกอย่างมโหสถ ในคืนที่จันทร์มืดมิด อาจารย์ทั้งสี่แอบซุ่มประชุมกันที่จวนของเสนากะ
หากปล่อยไว้เช่นนี้ หัวของพวกเราคงมีไว้เพียงเพื่อสวมหมวกบัณฑิตที่ไม่มีใครมองเห็น
เสนากะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เจ็บใจ
เราต้องทำให้พระเจ้าวิเทหราชทรงเชื่อว่ามโหสถไม่ได้ต้องการรับใช้ราชบัลลังก์แต่ต้องการชิงราชบัลลังก์
พวกเขาวางอุบายแยบยลโดยการใส่ความว่ามโหสถลักลอบติดต่อกับพระเจ้าจุลนีแห่งปัจจลนครเพื่อเป็นไส้ศึก พร้อมกับนำเครื่องประดับล้ำค่าของหลวงไปแอบฝังไว้ในเขตบริเวณบ้านของมโหสถเพื่อเป็นหลักฐานมัดตัว ความริษยาทำให้บัณฑิตเฒ่าทั้งสี่หลงลืมคุณธรรม และเริ่มร่ายมนต์แห่งความระแวงใส่พระกรรณของพระราชาทุกวันคืน จนกระทั่งพระเจ้าวิเทหราชเริ่มคล้อยตามและมีคำสั่งให้จับกุมมโหสถในข้อหากบฏ มโหสถผู้มีปัญญาหยั่งรู้ถึงกระแสลมแห่งภัย ท่านมิได้ดื้อใช้กำลังเข้าสู้ แต่เลือกที่จะถอยเพื่อรักษาความดีและรอเวลาให้ความจริงกระจ่าง ท่านหลบหนีออกจากพระนครไปพำนับณหมู่บ้านช่างปั้นหม้อ ยอมละทิ้งความสบายไปคลุกคลีกับดินโคลนและงานหนัก เพื่อพิสูจน์ว่าแม้จะอยู่ในที่ต่ำต้อย ปัญญาและความดีของท่านก็ยังคงเปล่งประกาย ในขณะที่มโหสถไม่อยู่ อาจารย์ทั้งสี่กลับลื่นเริงและย่ามใจ พวกเขาหารู้ไม่ว่าความลับไม่มีในโลก ความผิดปกติของหลักฐานที่พวกเขาสร้างขึ้นค่อยๆถูกเปิดโปงด้วยเครือข่ายมิตรแท้ของมโหสถที่ยังคงจงรักภักดี หลังจากมโหสถใช้แผนถอยเพื่อรุก จนความจริงปรากฏว่ามโหสถคือผู้จงรักภักดีที่สุด และเป็นเพียงผู้เดียวที่ช่วยรักษาเอกราชของกรุงมิถิลาไว้ได้ พระเจ้าวิเทหราชทรงกลิ้วจัดเมื่อทราบถึงเล่ห์กลอันต่ำช้าของเสนากะและพรรคพวก ในวันที่มโหสถกลับคืนสู่พระนครอย่างผู้ชนะ พระเจ้าวิเทหราชทรงเรียกประชุมสภาเต็มคณะอาจารย์ทั้งสี่นั่งตัวสั่นเทาอยู่ท้ายแถว ใบหน้าที่เคยจองหองบัดนี้ซีดเผือกเหมือนคนตาย มโหสถเดินเข้ามากลางสภา ไม่ได้ถือดาบ แต่ถือหลักฐานแห่งความบริสุทธิ์ ท่านมิได้ด่าทอด้วยคำหยาบ แต่ใช้คำถามที่เชื่อดเฉือนปัญญาว่า ท่านอาจารย์เสนากะ ความรู้ที่ท่านเล่าเรียนมาจนแตกฉาน มีไว้เพื่อรักษาแผ่นดินหรือมีไว้เพื่อเผาผลาญผู้บริสุทธิ์เพื่อรักษาเก้าอี้ของตนเองกันแน่ พระเจ้าวิเทหราชทรงพิโรธถึงขีดสุด ทรงมีพระราชโองการประกาศโทษ พวกเจ้าทั้งสี่อาศัยคราบนักปราชญ์บังหน้า แต่ใจนั้นต่ำช้ายิ่งกว่าโจรห้าร้อย ทหารจงริบทรัพย์สินทั้งหมดของพวกมันที่ได้มาจากการฉ้อโกง จนถอนประกาศเกียรติคุณและขับไล่ออกจากกรุงมิถิลาในสภาพคนจรจัด เสนากะผู้เป็นหัวหน้าถูกลงโทษให้ประจานรอบพระนคร เสียงโห่ไล่จากชาวบ้านที่เคยเคารพรักมโหสถดังระงมไปทั่ว เขาต้องสูญเสียทั้งเกียรติยศและสติปัญญาที่เคยภาคภูมิใจ กลายเป็นคนหลงหลงลืมลืมเพราะความเครียดแค้นที่ย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจตนเอง ปุกุสะ กามินทะและเทวินทะต้องละเหเล่ร่อนไปเป็นคนรับใช้ในหมู่บ้านช่างปั้นหม้อ หมู่บ้านที่มโหสถเคยไปลี้ภัย เพื่อให้เรียนรู้รสชาติของความลำบากและการทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงที่พวกเขามักดูถูก เมื่อทั้งสี่ตกต่ำถึงขีดสุด มโหสถกลับเป็นผู้สั่งให้คนนำอาหารและเสื้อผ้าไปมอบให้ ท่านกล่าวสั้นๆว่าการแก้แค้นของข้าพเจ้าจบลงที่ความจริงปรากฏ แต่กรรมที่ท่านทำไว้กับมโนธรรมของตนเองนั้น จะเป็นคุกที่ขังท่านไปตลอดกาล คำเมตตาของมโหสถกลับกลายเป็นไฟที่ซุ่มซวงของคนริษยา เพราะพวกเขาต้องอยู่ด้วยความรู้สึกผิดและพ่ายแพ้อย่างราบคาบต่อความดีของคนที่เขาเคยคิดทำลาย คติธรรมจากฉากนี้ ริษยาพาชิบหาย ความเก่งที่ปราศจากคุณธรรมจะนำพาชีวิตไปสู่จุดที่ต่ำสุด ปัญญาที่แท้จริง คือการเรียนรู้เท่ากิเลสของตนเอง ไม่ใช่การใช้ปัญญาไปโกงผู้อื่น กฎแห่งกรรม ใครทำอย่างไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น แม้จะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งเพียงใดก็หนีไม่พ้น วิกฤตการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เกิดขึ้น เมื่อพระเจ้าจุลนีแห่งปัจจลนครทรงกรีธาทัพนับหมื่นมาล้อมพระนครมิถิลา มโหสถไม่ได้เน้นการใช้กำลังทหารเข้าปะทะ แต่ใช้ยุทธศาสตร์ที่แยบยลที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยและบาลี คือการสร้างมหาอุโมงค์ ท่านสั่งการขุดอุโมงค์ใต้ดินที่มีความวิจิตรการตาและมีระบบกลไกซับซ้อน เพื่อเข้าถึงฐานที่มั่นของศัตรูและการเข้าช่วยเหลือบุคคลสำคัญในแผนชิงตัวประกัน ฉากนี้มีความตื่นเต้นเร้าอารมณ์ด้วยแผนการซ้อนแผน ที่ทำให้ทัพขนาดใหญ่ต้องพ่ายแพ้ต่อความลึกล้ำของแผนการเพียงแผนเดียว ท่ามกลางความเงียบงัดภายในอุโมงค์วิจิตรที่ขุดลึกลงใต้พระสุธา พระเจ้าจุลนีมหาจักรพรรดิผู้เกรียงไกรทรงตกอยู่ในวงล้อมของสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง เมื่อมโหสถบัณฑิตปรากฏกายขึ้นในระยะประชิดเพียงเอื้อมมือ แสงไฟจากคบเพลิงสะท้อนคมดาบที่มโหสถชูขึ้นเหนือศีรษะขุนศึกผู้พิชิตร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ บรรยากาศในขณะนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด ราวกับเข็มนาฬิกาแห่งโชคชะตาหยุดหมุน พระเจ้าจุลนีทรงหลับพระเนตรลง เตรียมยอมรับความตายจากการปลาชัยที่เหนือความคาดหมาย แต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่คมดาบที่ฟาดฟันลงมา มโหสถบัณฑิตกลับค่อยๆลดดาบลงอย่างสงบนิ่ง ท่านพลิกด้านคมเข้าหาตัว และยื่นดาบส่งคืนให้แก่พระเจ้าจุลนีด้วยกิริยาที่นอบน้อมแต่เปี่ยมด้วยความสง่าราศี มโหสถได้กล่าวสุนทรพจน์ที่เป็นดั่งอมตะวาจา กล้องกังวานไปทั่วอุโมงค์ว่า ข้าแต่พระมหาราชา ดาบเล่มนี้อาจจะพรากลมหายใจของพระองค์ได้ในพริบตา แต่มันไม่อาจพรากความพยาบาทหรือสร้างความสันติที่แท้จริงได้เลย อำนาจที่ได้มาด้วยการประหัตประหารและหยาดเลือดนั้น เป็นเพียงอำนาจที่เปราะบางดังรอยขีดเขียนบนผิวน้ำ เมื่อสิ้นวาสนาก็สูญสลายไป แต่ความเมตตาและปัญญาที่ข้าพเจ้ามอบให้พระองค์ในวันนี้นั้น คืออำนาจที่จะสลักลงในใจคนชั่วนิรันดร์ ข้าพเจ้าไม่ได้ต้องการชัยชนะเหนือแผ่นดินของท่าน แต่ข้าพเจ้าปรารถนาชัยชนะเหนือความโกรธแค้นในใจของท่านต่างหาก คำพูดนั้นเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่ลดลงบนกองไฟแห่งทิฏฐิ พระเจ้าจุลนีทรงลืมพระเนตรขึ้นด้วยความสั่นสะท้าน ทรงตระหนักได้ว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมาทรงรบชนะมาทั่วทิศ แต่กลับไม่เคยชนะใจตนเองได้เลย ทรงรับดาบเล่มนั้นมาด้วยพระหัตถ์ที่สั่นเทา และประกาศยุติสงคราม เปลี่ยนศัตรูผู้เป็นมหาจักรพรรดิให้กลายเป็นกัลยาณมิตรที่ซื่อสัตย์ต่อกรุงมิถิลาตลอดไปชั่วชีวิต คติเตือนใจท้ายเรื่อง หนึ่ง ปัญญาคือมหาอำนาจ ศาสตราที่คมกริบอาจจะใช้สยบผู้คนและครองแผ่นดินได้เพียงชั่วเวลาหนึ่ง แต่ปัญญาที่บริสุทธิ์และแหลมคมกว่าดาบนั้น สามารถชำระล้างความบาดหมางและครองใจคนได้ทุกยุคสมัย การใช้สติแก้ปัญหาจึงยั่งยืนกว่าการใช้กำลังเสมอ สอง ความอดทนคือตบะขั้นสูงของบัณฑิต ในยามที่ชีวิตถูกริษยา ใส่ร้าย หรือตกต่ำถึงขีดสุด หากเรายังคงรักษาความสุจริตและสติไว้ได้อย่างมั่นคง ความตกต่ำนั้นจะเป็นเพียงเครื่องหมายทดสอบเพื่อรอวันกลับมารุ่งโรจน์อย่างภาคภูมิ สาม การชนะที่ยิ่งใหญ่คือการชนะใจศัตรู ความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ และการให้อภัยไม่ใช่การปราชัย แต่คือความแข็งแกร่งที่เหนือระดับที่สุด เพราะมันสามารถหยุดกงเกวียนกำเกวียนแห่งความพยาบาทลงได้ การเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร คือศิลปะการทำสงครามที่ประเสริฐที่สุดของมนุษย์
และนี่คือบทพิสูจน์ว่า ปัญญาที่กำกับด้วยคุณธรรม คืออำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก หวังว่าเรื่องราวของมโหสถบัณฑิตในวันนี้ จะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ได้ใช้สติและความเมตตาในการเอาชนะทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังจนจบคลิป หากชื่นชอบนิทานชาดกแฝงแง่คิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในนิทานชาดกเรื่องหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ